อ้าวดแต่พ่อพ่อบอกว่าต้องมิสไปอันเล็กนโอ้พ่อบอกว่ากินได้พ่อบอกว่าชิมได้เพื่อนมะตายอ๋อฟี่มันยังบาแล้วเดี๋ยวก่นอนหืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่าเช่นยารุ่นวิทยา อืมคนเลยคน,คนอืมอุ่นดันออกมาอ่านออกมาเร็วๆอันนี้ฮิมเบอร์กับมอนเบอร์ คู mm. yeah, er ่เหนเดี๋ยวยิมแบบูกันเดี๋ยวเทไรเดี๋ยวสเปรย์เทไรเดี๋ยวเอาใส่ที่หลังเอาใส่ที่หลังเดี๋ยวเอาใส่ที่หลังโอเคเดี๋ยวเอาใส่ที่หลังอ่ะคนอีกคนอือ เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยซูเปอร์เก่งจังเลยน่าเก่งจังเลยคนคนพาะเจ้ามีซิงคนเลยอิสซุปเปอร์กูดเก่งมากกูดเก่งมากเก่งเอาอีกเอาอีกโอเค เก่งจังเลย